สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Word ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสาธิตให้เห็นถึงวิธีการที่เราจะรวม สอง ตารางที่มีจำนวนคอลัมน์เท่ากัน แต่ว่าคอลัมน์เนี่ยความกว้างเนี่ยแตกต่างกัน อย่างเช่นอันนี้เป็นข้อมูลของตัว Instagram Account ที่มียอดผู้ติดตามสูงสุด ผมเอาข้อมูลมาจากตัว Wikipedia นะครับ สมมุติว่าณตอนนี้ตารางนะครับ แยกจากกันแบบนี้ อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ สี่ ห้า หก เนี่ย แล้วถ้าเราต้องการรวมตารางโดยที่ให้ตัวความกว้างของคอลัมน์แต่ละอันนะครับ เท่าๆกันนะฮะตอนมารวมกันอ่ะคราวนี้มาดูเทคนิคการรวมตารางกัน วิธีการรวมตารางนะครับ ก็คือใน Microsoft Word จะมองอย่างนี้ อย่างเช่นณตรงนี้ของผมนะครับ มีตัวบรรทัดว่างอยู่อันหนึ่งเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่มีบรรทัดว่างนะครับ ถ้าเราไปลบมันทิ้งเนี่ย มันจะทำให้สองตารางนี้ถูกรวมกันนะฮะ แบบนี้ผมลบกด delete ตรงนี้เห็นไหมครับ คราวนี้ตารางรวมกันอ่ะแต่คราวนี้พอมันรวมกันได้แล้วนะครับ ปัญหาที่เราเจอคือเอ๊ะความกว้างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เราอาจจะเคยเจอเนี่ยพยายามไปปรับมันก็ปรับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มาดูวิธีการทำให้ สอง อันนี้นะครับลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม กับ สี่ ห้า หก เนี่ยความกว้างเท่ากัน ให้มาตรงนี้นะครับ มาที่ layout คือเราคลิกสักที่ใดที่หนึ่งของตารางเนี่ยเราจะเห็นตัว layout ขึ้นมา แล้วก็บอกว่า select ตัว table ตรงนี้อ่าเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ ตอนนี้มันเลือกตารางของเราไว้นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ ตรง width ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะใส่ตัวเลขเข้าไปสักตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเอาสักจุดห้าแล้วกัน อันนี้หน่วยของผมเป็นนิ้วนะคือใส่เข้าไปตัวใดตัวหนึ่งเป็นใช้ได้นะครับ แล้วก็กด enter เห็นไหมครับ คราวนี้ความกว้างจะเท่ากันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะครับ แล้วพอเราทำอย่างนี้ได้แล้วก็อาจจะใช้ตัวความสามารถของ Auto Fit ในการจัดอย่างเช่น Fit ให้ Fit ตัวหน้ากระดาษของเรานะ Fit to Window ตรงนี้เนี่ยก็คลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้เนี่ยข้อมูลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยความกว้างเท่ากันละ หรือว่าอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ในนี้ยังมีแถวที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย ผมจงใจทำให้ความกว้างมันต่างกันเยอะๆก็ได้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มารวมกันนะครับนะคราวนี้มาดูเทคนิคการรวมตารางอีกวิธีหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ผมมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ ผมสามารถมาเลือกตารางแรกมาคลิกตรงมุมซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็คือเลือกตารางแรกได้ละ แล้วผมกดตัว key alternate shift แล้วก็ตัวลูกศรลง มันจะเป็นการเลื่อนตารางนี้นะครับ ลงมาอีกหนึ่งบรรทัด ซึ่งก็จะชนกับตารางที่เป็นลำดับที่ เจ็ด แปด เก้า นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือการ รวมตารางเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยสองอันนี้ติดกันละนะแล้วคราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูอันนี้เนี่ยความกว้างเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เราก็มาคลิกที่ใดที่หนึ่งของตารางเลือกที่ Layout Select Table แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขตรงนี้บอกแล้วจะใส่ตัวเลขแบบไหนก็ได้ สมมติผมเอาจุดสองแล้วกัน ก็คือความกว้างตัวนี้มันจะบอกว่าให้ทุกคอลัมน์มีความกว้างเท่ากันคือจุดสองนิ้วนั่นเองนะฮะ Enter ไป เห็นไหมครับ คราวนี้ลำดับที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะมีความกว้างเป็นไปแบบที่เราต้องการละ พอเราได้แบบนี้มาเราก็สามารถย่อขยายเฉพาะบางคอลัมน์ของเราก็ได้นะครับ เราทุกอันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะคราวนี้เพิ่มตัวอย่างนิดนึงเทคนิค อย่างเช่นในนี้ผมมีตัวตารางที่เป็น Facebook อยู่ด้วย แต่ Facebook อันนี้มีอยู่แค่ ห้า คอลัมน์ ส่วนข้างบนมี หก คอลัมน์ สมมุติว่าผมต้องการเอา สอง อันนี้มาเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ เทคนิคก็ง่ายๆเลย พอดีคอลัมน์แรกเป็น rank ถูกอยู่แล้ว page name อันนี้เป็นเรียกว่า user name เนี่ย ตรง owner ตรงนี้ไม่ได้บอกนะครับ ผมก็เนี่ยมา insert คอลัมน์เข้าไประหว่างนี้เพื่อให้มี หก คอลัมน์เท่ากัน คลิกขวาตรงนี้ insert คอลัมน์ทางซ้ายมือนะผมก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา คราวนี้เนี่ยสองตารางมีเท่ากันละ อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตผม copy เฉพาะบางส่วนขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้แล้วผมจะมาจอยเข้าด้วยกันก็กด delete ลบแถวว่างที่คั่นระหว่างตัวตารางก็ได้นะฮะ อ่า พอทำอย่างนี้ได้คราวนี้ผมก็สามารถที่จะกลับมาที่ layout select table แล้วก็ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้ อ่า จุดสอง เห็นไหมครับ เราก็จะได้ขนาดคอลัมน์ที่เท่ากัน อ่า อันนี้แถมอีกนิดหนึ่ง มาดูเทคนิคเพิ่มเติม สมมติผมต้องการลบแถวแล้วกัน เมื่อกี้เอามาจอยแล้วผมต้องการลบวิธีการลบแถวง่ายๆเลยคือเราเลือกกี่แถวก็ได้ เรากด backspace นะฮะ เลือกแล้วกด backspace จะเป็นการลบแถว เห็นไหมครับ แถว หนึ่ง สอง หายไปละ แต่ถ้าเราเลือกไว้สมมติ rank เบอร์สิบ อันนี้แล้วกด delete เนี่ยจะเป็นการลบข้อความที่อยู่ในแถวนั้นแต่ไม่ได้ลบแถวนะฮะ delete นะแบบนี้เอาละครับ ลองเอาเทคนิคการจัดการตัวตารางของ Microsoft Word ไปลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ